สวัสดีค่ะอาจารย์ วันนี้ก็จะมานำเสนอรายงานความก้าวหน้า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ในงานที่เราเพิ่มเข้ามาในสัปดาห์นี้นะคะ เราก็ได้ทำการเพิ่มเนื้อหาในการ ในข่าวประชาสัมพันธ์ค่ะ เพิ่มกิจกรรมลงไป แล้วก็ได้เปลี่ยนฟอนต์ตัวหนังสือ แล้วก็ได้ทำการแปะพิกัดละที่พักและร้านอาหารค่ะ เมื่อเรากดคลิกพิกัดก็จะเด้งเข้าไปสู่หน้าแผนที่ Google Map ดังนี้ค่ะ หลังจากที่เราทำหน้าต่างๆเสร็จสมบูรณ์แล้วค่ะ เราได้ทำการเพิ่มและแก้ไขข้อมูล ระบบจัดการหลังบ้าน โดยเรามีการจัดการหลังบ้านโดยกดเข้าไปใน Google Site แล้วกดเลือก Pattern ที่เรากำลังทำอยู่ กดเข้าไปในปุ่มเพิ่มเพื่อนค่ะ สามารถเพิ่มเพื่อนทางอีเมล ให้เข้ามาร่วมแก้ไขได้ หลังจากแก้ไขเสร็จแล้วก็สามารถกดเผยแพร่ได้เลย หากต้องการแก้ไขอีกครั้งก็สามารถเข้ามาดำเนินการแก้ไขและกดเผยแพร่ได้อีกครั้งค่ะ ส่วนหัวข้อสุดท้ายคือการดูยอดผู้เข้าชมกำลังดำเนินการต่อค่ะ ขอจบการรายงานค่ะ